สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลต lower third สวยๆแบบนี้เลยนะครับรูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันใช้งานยังไงนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานทั้งหมดกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นมาถึงนะครับให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะเปิดรายละเอียดลงไปแล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็แตกไฟล์แบบนี้รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อนๆเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้กดตกลงแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะก็คือเข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ก็จะเจอไฟล์เทมเพลตแบบนี้นะให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนหาแท็บกราฟิกด้านบนนะมันจะเป็น Workspace Graphic อ่ะพอเปิดมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการลากไฟล์ตัวนี้เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไฟล์เนี้ยลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะรอกระพริบปุ๊บมาแล้วนี่ครับตัวนี้เลยให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะถ้าเกิดใครหาไม่เจอทำการเลื่อนหาครับมันจะชื่อว่า lower third เนี่ยแหละวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลยนะพอลากลงมาเสร็จแล้วเนี่ยไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นขนาด 4K นะผมทำมาที่ขนาด 4K ถ้าเกิดของใครลากลงมาแล้วเนี่ยมันใหญ่ๆแปลกๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนทำการคลิกขวาก่อนนะคลิกขวาที่ตัวเทมเพลตแล้วเลือกคำว่า set to frame size เลือกคำนี้นะมันก็จะพอดีแบบนี้เลยนะพอปรับให้มันพอดีกับหน้าจองานของเพื่อนๆแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะมันก็จะเด้งมาที่แท็บ edit ตรงนี้ให้เพื่อนทำการปรับแต่งแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อความหัวข้อตรงนี้เพื่อนๆอยากพิมพ์ว่าอะไรก็พิมพ์ได้ตามใจชอบก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปหรือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากได้ไอ้ตัวข้อความหัวข้อเนี่ยเพื่อนๆจิ้มแล้วลบไปได้เลยนะมันก็จะไม่มีข้อความมันก็จะมีข้อความแค่ด้านล่างแค่นั้นแต่ผมจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนผมจะไว้ประมาณนี้โอเคเลยของผม โอเคสีข้อความอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนได้หมดนะแล้วก็มาที่ข้อความที่2ใครอยากใส่ข้อความอะไรก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะข้อความแบบเราอยากแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลยแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ปกติได้เลยนะเปลี่ยนฟอนต์ปกติ เปลี่ยนฟอนต์ผมก็จะเปลี่ยนฟอนต์ประมาณนี้แล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้ความห่างบรรทัดเนี่ยเราก็ปรับไปผมจะเอาให้ห่างประมาณนี้แล้วก็ ปรับตำแหน่งข้อความให้มันอยู่กลางๆหน่อยประมาณนี้ แล้วก็ถัดลงมาครับสีข้อความก็เปลี่ยนได้นะถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นขนาดพื้นหลัง X ก็คือความกว้างเนี่ยครับความกว้าง ปรับได้แล้วก็ความสูงปรับได้นี่ครับเป็นไง ผมจะปรับให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันให้เป็นไซส์นี้แล้วก็ถัดลงมาครับจะมีตำแหน่งไอคอนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราปรับขนาดพื้นหลังแล้วเนี่ยเราต้องเลื่อนตำแหน่งไอคอนออกไปหน่อยนึงให้มันอยู่มุมๆก็ได้ไอคอนตัวเนี้ยเรียกไอคอนแล้วกันนะแล้วก็ความโค้งพื้นหลังถ้าเกิดเราไม่อยากได้โค้งเนี่ยเราก็เลื่อนไปซ้ายสุดมันก็จะเหลี่ยมๆแบบนี้แต่ผมว่าผมเอาโค้งๆนี่ก่ะผมเอาโค้งๆประมาณนี้มันก็จะแบบดูไม่แข็งจนเกินไปประมาณนี้แล้วก็ความโปร่งพื้นหลังตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความโปร่งของไอตัวพื้นหลังที่อยู่ด้านบนเนี่ยที่เป็นแบบบางๆจางๆอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นความโปร่งถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนไปขวาสุดเนี่ยมันก็จะเป็นทึบๆแบบนี้เลยนะมันเป็นแบบ opacity อ่ะของตัวเนี้ยหรือถ้าเกิดใครไม่อยากได้เลยเนี่ยเลื่อนไปซ้ายสุดมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้แต่ค่าเริ่มต้นเนี่ยผมตั้งมาที่10แล้วก็เป็นสีดำนะแต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนสีก็ลองเปลี่ยนกันดูนะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าลองเปลี่ยนสีกันดูได้หรือจะเอาสีนี้มาจิ้มนี่แล้วก็ให้มันเข้มหน่อยก็ลองเปลี่ยนกันดูนะสำหรับสีตรงนี้แต่ผมจะเอาเป็นสีดำ แล้วก็สีตรงนี้เนี่ยจะมีสี1กับสี2นะสี1ก็คือประมาณมุมตรงเนี้ยสี2ก็อยู่ประมาณตรงเนี้ยมันจริงๆมันเลื่อนตำแหน่งได้นะแล้วก็เปลี่ยนสีได้เราอยากจะเปลี่ยนสีอะไรเราก็ลองเปลี่ยนกันดู ลองปรับแต่งกันดูนะสำหรับสีสันเนี่ยลองปรับกันดูหรือจะปรับตรงนี้ขึ้นอีกหน่อยนึง สวยงามแล้วก็ตำแหน่งสีเนี่ยจริงๆเลื่อนได้นะตำแหน่งสีเนี่ยถ้าเกิดสีแบบไม่ได้ทิศทางที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีสีจุด1 2 3เนี่ยก็คือไอจุดตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ใครอยากได้แบบ สีอะไรอะเราลองเปลี่ยนกันดู <laughs> ลองเปลี่ยนกันดูได้สำหรับสีจุดแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเงาโดยรวมทั้งหมดนะเงาก็คือเงาตรงเนี้ยเพื่อนๆปรับได้ พอปรับแต่งเสร็จได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Motion Position เนี่ยทำการเลื่อนลงได้เลย ประมาณนี้ลองเพย์ดูมันจะเป็นประมาณนี้ฟึบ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 นี่เป็นไงเนี่ยครับดูช้าๆมันจะเป็นแบบค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ฟึบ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 นี่ ลองเพย์ดู นี่เป็นไง แล้วก็ตอนออกก็มีตอนออกเหมือนกันตอนออกก็เป็นประมาณนี้เลื่อนลงฟึบฟึบ แล้วก็ไอเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันสามารถยืดหดได้ตามใจชอบเลยนะเพื่อนๆอยากจะยืดหดสั้นยาวขนาดไหนขึ้นเร็วขึ้นช้าไงเนี่ยลองปรับแต่งกันดูได้เลยสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้ ผมว่ามันก็เป็น lower third สวยๆ อีกสักหนึ่งตัวเพื่อนๆลองเอาไปใช้ลองไปใส่ข้อความดูได้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ